สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ
Of course, sir.
และในวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Battle Realms กันครับ โดยที่ในรอบนี้ผมมาเล่นเป็นโหมดออนไลน์กันนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเล่นออนไลน์ที่น่าจะเป็น full game ครั้งแรกในรอบ สิบ ปีของ Battle Realms ของผมเลยนะ โอ้ โหคิดถึงมากเลยครับ
Yes, sir.
คือสมัยก่อนน่ะเล่นผ่านฮามาชิ ถ้าคุณผู้ชมแบบ
Yes, my lord.
จินตนาการออกครับ เน็ตประเทศไทยเมื่อแบบ สิบ กว่าปีที่แล้วอ่ะ คือมันเล่นได้ไม่ถึง ห้า นาทีมันก็หลุดรัวๆเลยนะ ในรอบนี้ผมเลยดีใจมากนะที่ทางทางทีมงาน Official เนี่ยเขาพยายามนะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยมันมีเซิร์ฟเวอร์กลางขึ้นมานะ ก็น่าจะทำให้เราแบบหลุดน้อยลงนะครับ โอเค และในวันนี้ครับผมมาเล่นเป็นฝั่ง Serpent นะ เรียกว่าอ๋อแต่มีอาการ lag นะครับ โอ๊ยดัง โอเคครับ ถือว่าเรามาดูชาวบ้านเกี่ยวข้าวกันนะครับ โอเคครับ แล้ว map นี้ดูเหมือนว่า
Moving, master.
อ่ะอ่ะผมพูดก่อนนะว่า ตอนเนี้ยผมคิดว่าผมจะมาเกรียนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ด้วยการใช้เจ้าตัว Swordsman ครับ ที่มันจะมี skill Glass Sword นะ ที่จะฟันฝ่ายตรงข้ามทีเดียวตายเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ผม
Great haste.
ค่อนข้างชื่นชอบมากที่สุดแล้วนะ ในตัวเกมนี้ เอ้า นี่แสดงว่าฝ่ายตรงข้าม โอ้โห มามาสร้างบ้านไว้ตรงนี้เหมือนกันเลยครับ <laughs> สร้างบ้านไว้มองหน้ากันเลยนะเอ่อแผน Swordsman ผมอาจจะต้องเลื่อนนะครับ ตอนนี้ดูจากสภาพ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเล่นแบบชิวๆแล้วก็สร้างตัว bathroom เพื่อที่จะเอา square แล้วก็ไปเอานี่นะครับ บ่อน้ำก่อนเพื่อที่จะมารดน้ำตรงต้นไม้นะ ตรงข้าว เพราะว่าแบบนี้ดูจากสภาพแล้วแม่น้ำกับตรงฐานหลักเราเนี่ยมันห่างไกล กันเยอะนะครับ โอเค ผมว่าผมต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะ เราอาจจะต้องสร้างอันนี้ครับ เราอาจจะเป็นที่ต้องสร้างคนยิงไกลแบบเพื่อไปตัดคนน้ำเขาก่อนนะ แน่นอนครับแผนเราจะสำเร็จก็ต้องถ่วงเวลาศัตรูก่อนนะ โอ้ยแต่ฝ่ายตรงข้ามโดนหมากัดครับ เรียกว่าโชคเป็นใจกับผมนะ ฝ่ายตรงข้ามต้องวุ่นกับหมาอยู่ในระยะหนึ่งเลยอะ แล้วถ้าผมสามารถสร้างคนธนูได้มาก่อนนี่คือ เขาจะโดนธนูผมยิงแบบฟรีแบบรัวๆนะครับ แล้วก็มี Swordsman
As you say.
เอา <laughs> เฮ้ยลากหมามาจะสู้เราเหรอ
Crush them.
ฟันมันเออ
Victory! I obey.
เออ เออ
Crush them. The serpent commands.
ฟันเลย ถัดจากหมาเราเอาคน Swordsman เราวิ่งเข้าไปฟันเลยครับผม
Great haste.
เนี่ย นี่ครับ ตัดน้ำออกไปนะ เพราะอย่างที่บอกครับว่าแมปนี้น้ำมันอยู่ไกลมากเลยนะ
On my way.
อุ้ย
Armed and ready.
นี่เนี่ย ขึ้นขึ้นขึ้นเพื่อนขึ้น
But deadly.
Take them out.
โอเคครับ
Death to our enemies.
โอ้ผมว่าไม่ได้เกียร์แล้วแหละ ต้องจริงจังหน่อยนะครับ ไม่งั้นคือแตกแน่ๆเอ้ย
Yes.
เออ กัดหมาป่านู่น อ่า สวย
On my way.
นี่ครับ เราสบายแล้วนะ
Command.
ตอนนี้คือแหล่งน้ำตรงนี้เขาแบบค่อนข้างโดนเราแบบกินเวลาไปเยอะเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องเกิดละ เดี๋ยวผมต้องรีบสร้างเจ้าตัวนี่ อย่างที่บอกแผนแรกครับ เพื่อที่เราจะสร้างบ่อน้ำก่อนนะ อีกอย่างคือ bathroom นี่คือเราจะได้คนฮิวมาด้วยนะครับ เกชาที่แบบเข้าไปใน
The serpent commands.
อะไรนะ เกชาที่แบบเอาชาวนาเข้าไปแต่กลายเป็นผู้หญิงออกมา
As you say,
<laughs> โคตรตำนานในเกมเนี้ย
the serpent commands.
โอ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้
Great haste.
Hmm.
เราจำเป็นครับ เราจำเป็นต้องเดินเอาน้ำไป
As you say.
ราดข้าวตรงนู้นนะ เพราะไม่งั้นนี่คือเราแห้งตายแน่นอนครับ
On my way. I obey.
เนี่ย
Die!
ตัด ตัดโคนเขาเลยก่อนเลย
Crush them.
โอ้ยแหลกนิดหน่อยนะ โอ้
On my way. Yes.
ดราก้อนลาดุสกลับมาก่อนครับ กลับมาก่อน
On my way.
กลับมาฮีนได้เรื่อยๆ
Yes, sir.
มาครับ square เรามาละ
Moving, master.
Town Square นะครับ ใจกลางเมืองน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น tech ขั้นที่สองนะ
Yes.
แต่ตอนนี้คือเราชิลอยู่เลย
Moving, master.
เพราะว่าเราเนี่ยนำเขาเยอะมาก อ่า หรือเปล่า <laughs> แต่อย่างน้อยคือแบบ
On my way.
เราถ่วงเวลาการเก็บน้ำเขาไว้ เยอะมากครับ
As you say. Hmm.
เขามาสร้างกองกำลังป้องกันไว้ตรงนี้แล้วนะ
The serpent commands.
ผมมาป่วนครับ ให้เขาแบบเก็บน้ำได้ช้าที่สุดนะ
For the serpent.
เพราะน้ำนี่มันจำเป็นต่อการ
The serpent commands.
สร้าง unit ค่อนข้างเยอะนะครับ
Victory! As you say, cut them down. The serpent commands.
โอเค ป่วนป่วน
Hmm.
Serpent. Yes, sir. With great haste.
Yes.
โอ้โห แต่ไม่รอดคนหนึ่งนะ
On my way.
Moving, master.
ไปครับ นี่เลย ดาบเดียว return มาละ แต่ผม เอ๊ะ เขาได้จะสร้าง town square แล้วหรือเปล่า เพราะว่าไปตรงข้ามนี่คือแบบ
Great haste.
อันนี้รัวๆใส่ผมเลยนะ
Yes, sir.
มี unit แบบมาสู้รัวๆเลยนะครับ
Yes. Moving, master.
Hmm.
ไปครับ
For you, my lord.
For you my lord
Yes, Lord. Yes, master.
ไปครับ
Yes.
เดี๋ยวเราเอา
Yes.
ทหารเราเข้าไปในนี้นะครับ ไอตัว
Yes, master.
up skill นี่นะ จะทำให้ทหารของเราเนี่ย มัน
Yes, my lord.
เขาเรียกว่าไง มี skill ครับ ดาบเดียวนะ Glass Sword เอ่อ
Of course, sir.
ผมมาสร้างตรงนี้ได้ไหม
Hmm.
Yes, sir.
Yes, my lord.
ลาดน้ำลาดน้ำ
Yes, sir.
มีคนหนึ่งเก็บน้ำตรงนี้เลย ฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะ unit ระดับสูงแค่ไหนนะ เจอเราแบบดาบเดียวก็แตกหมดครับ <laughs> ผมบอกเลย
For you, my lord.
นี่มาแล้วกำลังดาบเดียวผม
The serpent commands. Yes.
มาครับ
Serpent.
ปั๊บ สร้างนี้เพิ่มครับ
Hmm. Yes.
I obey, my lord.
ฮิวก่อน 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 จะได้วิ่งเข้าไปถึงได้นะ เดี๋ยวผมต้องสร้างโรงเคมีอ่ะ เพราะว่า
Yes, sir.
อ่า ผมต้องใช้เจ้าตัวคน คนไฟอ่ะครับในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะ
Serpent.
ปึ๊บ เดี๋ยวเราขึ้นไปหอนี้กันครับ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะตกใจหน่อยนะว่า เอ้ย มีหอคอยที่ใน เขตบ้านอัวได้ยังไง
On my way. The serpent commands.
เดี๋ยวผม ต้องสร้างทหารแบบ
For you, my lord.
เขาเรียกว่าไง แบบเซตธรรมดาด้วยนะครับ
My venom awaits.
ไม่งั้นเราจะสู้ชาวบ้านไม่ได้นะ เพราะดาบเดียวของเรามันแรงก็จริงครับ แต่ว่ามัน <laughs> มันโดนทีเดียวตายแบบของจริงอะ
Yes, my lord.
ชาวบ้านก็ทีเดียวตายเหมือนกันครับ
On my way.
On my toes.
เรียกว่าเป็นดาบสองคมนะ ใช้ไม่ดีนี่คือตัวเองแตกเองนะ ครับ
Armed and ready.
ศัตรูมองเห็น ไหม
Great haste.
เรานี่แอบเข้ามาในบ้านของเขาเลย
I obey.
คุณผู้ชมว่าเขาเห็นไหม
Of course, sir.
<laughs> เราแบบสร้างข้างบ้านเขาเลยนะ ไม่เห็นจริงเหรอ
Yes, sir.
We have no more Yes.
นี่ครับ
rice.
กองดาบ กองดาบของเรานะ โอเค
Moving, master.
On my way.
<laughs> เรียบร้อยกองดาบ
Yes, sir.
Yes. On my way. I obey.
ดาบเดียวตายอ่ะพี่ ดาบเดียวตายครับพี่
Yes.
Silent but deadly.
Silent but deadly โคตรเท่ครับ
Moving, master.
เฮ้ย
Serpent.
Hmm.
มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า
On my way. I obey.
แต่ผมต้องมีกองกำลังดาบปกติด้วยนะ ไม่งั้นคือแบบสู้เขาไม่ได้อะ
As you say.
Yes, my lord.
ไปครับ
Of course, sir.
Armed and ready.
Death to our enemies.
Like a viper.
Moving, master.
The serpent commands.
โอ้
On my way. Hmm.
Armed and ready.
ไปครับ <laughs> เฮ้ย เกมนี้เหมือนเขาเล่น
On my toes.
Yes.
Great haste.
Yes, master.
แป๊บแป๊บแป๊บถอยกลับมาก่อนครับ ถอยกลับมาก่อน ข้าวเราก็มีไม่เยอะนะ
I obey.
For you, my lord.
The serpent commands.
ดาบเดียวนะพี่ ดาบเดียวนะพี่
Yes. Hmm. As you say. On my way. As you say. Hmm. I obey.
โอ้
On my way.
แหลกเกิน
Yes, Lord.
Take them out. Hmm. Yes. I obey.
ไปครับ เกมนี้วัดกันที่เหลี่ยมจัดๆเลยนะ
Yes, my lord.
The serpent commands.
อย่า อย่า โอ้ย เพื่อน อย่า อย่าฟันมั่ว อย่าฟันมั่ว ดาบเดียวของนายมันมี คุณค่ารู้ตัวบ้าง
We have crushed them.
ไหมอ้าว
Moving, master.
ศัตรูออกจากเกมไปแล้วครับ <laughs> รับไม่ได้ <laughs> มาครับผม มาอยู่ในเกมที่สองนะครับ เกมที่แล้วแบบศัตรูอุตส่าห์สร้างซามูไรสร้างไอตัวนักรบดาบนั่นน่ะ
Yes, my lord.
นักรบระดับสูงอะ ขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับ ก็เจอคนดาบเราแบบชุบชุบชุบ คือแบบ emotional damage จัดๆอะ <laughs> โคตรเกรียนเลย แล้วมัน
Serpent.
ยิ่งเกรียนขึ้นไปอีกครับ โดยการที่ dev อย่างที่ผมบอกนะ dev buff ให้ไอ้นักดาบมันอะ พอถึง skill นั่นก็ยังวิ่งได้นะครับ เลยทำให้แบบมันดูโกงขึ้นแบบหลายเท่าตัวเลยนะ แต่ก็อย่างว่าครับ <laughs> โกงเกิน อืม แต่ช่วงนี้รู้สึกเน็ตผมไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้เน็ตผมหรือเน็ตเขานะครับ
Yes, sir.
เริ่มโปรยน้ำละ เดี๋ยวเราเก็บข้าวอีกสักหน่อย เอ้ยเดี๋ยวผมต้องลองไป test แบบจริงจังนะว่าถ้าเราสร้างบ้านของชาวบ้านเยอะๆเนี่ยมันมี ผลต่อการที่แบบ
Yes, my lord.
spawn ชาวบ้านหรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวต้องไปลอง test แบบจริงจังกันนะ แต่ แต่ผมชอบมากเลยฝ่าย Serpent นะ ลูกเล่นมันเยอะครับ ไอ้ดาบเดียวตายนี่ก็โคตรเกรียนอะโอ เคเก็บน้ำหนึ่งคน
Yes, sir.
ผมคิดว่าเกมนะเก็บน้ำสองคนคือกำลังพอดีนะ นอกนั้นเก็บข้าวกับรดน้ำต้นไม้ครับ รดน้ำต้นไม้สักสามคนน่ะกำลังโอเค แล้วก็นอกนั้นเก็บข้าว อ่ะ ผมคิดว่านี่น่าเป็นสูตรที่ผมน่าจะเล่นบ่อยๆนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมแบบมีสูตรที่ดีกว่านี้ก็แนะนำมาได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ค่อยแม่นนะ ไม่ได้เล่นมาหลายปีเหมือนกัน ก็หลายสิบปีอะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Yes, my lord.
โอ้โห เขาลาก เขาลากหมาป่ามาหาผม เฮ้ย หมอนี่
Moving, master.
สุดยอดเลยครับ
Our land. Yes, my lord.
โห โอ้โห กลยุทธ์ขั้นสูงปะเนี่ย
Moving, master. Yes, sir. Serpent.
เจอลากหมาป่ามาหานะครับ โอ้โห เอ้ย อ
Yes, my lord.
ย่างนี้ก็ทำได้ด้วยเหรอเนี่ย
Yes, sir.
แสดงว่าคนนี้นี่น่าจะเป็นผู้เล่น
Serpent.
พี วี พี นะเนี่ย
Yes, my lord. Serpent. Yes, my lord.
เอ่อ อันที่สอง
As you say.
คนนี้น่าจะเล่น พี วี พี บ่อยครับ ดูจากสภาพนะมีการลากหมาป่ามาต่อสู้เนี่ย
The serpent commands.
Hmm.
ดูครับมีการป่วนนะ
Victory! Yes. On my way. Take them out.
โอ้
Of course, sir.
For the serpent.
นี่ไง โอ้เขามาป่วน economy ผมดูดิ
Scoundrels!
ดูดิครับ
Yes, my lord.
เขาโอ้โอ้โอ้ถ้าเกมไม่แหลกเกินนี่จะสนุกมากเลยนะ
Victory!
ดูครับเขามา ป่วนไอตัวอันนี้หลักของผมนะ
Moving, master. Serpent. Yes, sir.
I obey.
เฮ้ยชาวบ้านชาวบ้านโอ้โหวิ่งไป
Yes, my lord.
อย่างไกล
Moving, master.
Hmm. Crush them.
โอ้ผมน่าจะแพ้นะรอบนี้
Cut them down.
โอ้แต่ผมแพ้ชนะผมไม่เกี่ยวนะครับเพราะตอนนี้เป็นเหมือนกับ การที่แบบผมมาลองของอ่ะเราก็มาดูกันนะว่าเขามีเทคนิคอะไรกันบ้างแต่ตอนนี้เรารู้เลยไปตัวข้ามันมีเทคนิคแบบลากหมาเทคนิคมา
Death to our enemies. My way. Yes.
ป่วนข้าวอย่างนี้ด้วยนะครับ
Take them out.
อืม
The serpent commands. I obey.
เอ่อผมต้องสร้างโรงธนู
The serpent commands.
สเปคคัมแมนโอ้ โห
Moving, master.
คนนี้นี่คือ
Victory! I obey. Cut them down.
Of course, sir.
โอ้โหผมน่าจะสู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
For the serpent!
พี วี พี Content ปะเนี่ยคนนี้ โอ้ น่าจะสู้ไม่ได้แล้วครับ
Victory! I obey.
โอ้โห แผนผมแตกเจอคนเล่นเป็นขอโทษครับผมผมมาเกมนี้ผมน่าจะแพ้แหละ จี จี ครับ เอ้ย จี จี ป่ะดูก่อนนะ จี จี ละ จี ละ